ค่ะและในตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปกินข้าวนะคะ ซึ่งเป็นขันโตกและต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะไป
ไหน
เดิน
ไหน
ใช่ค่ะ
ไหนไหนเชียงใหม่นะคะ
ป่ะ
ค่ะต่อไปก็ไปขึ้นลิฟต์แล้ว
ลงลิฟต์นะคะเราไฮโซค่ะ
ลิฟต์แคบมากลิฟต์น่ากลัวมาก
บอกแล้วเนี่ย ลิฟต์แคบมาก
ลิฟต์แคบมากค่ะ
กลัว แคบกว่าสุราอีกอะ มาก
ยิ่งกว่ามากๆค่ะ
หูฟังใครอ่ะ
ค่ะรอ
ของของเขา
รอดูลิฟต์เปิดนะคะ หน้าวิวอะแกถอยออกมา แกกดว่ะ reset ค่ะ แล้วก็มาถึงชั้นล่างแล้วนะคะ
อยู่ชั้นสองลงลิฟต์ทำไมวะ เอาก็ความสะดวกสบายใช้ให้มันคุ้ม ปลาทองแก้มแดงมากค่ะปลาทองกินขี้ตัวเองด้วย
ตัวสีดำอ่ะ
ก็พ่นออกมา
เออใช่ มันก็เป็นอยู่แล้วมันต้องกินขี้
มันเป็นมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่รู้หรอกว่าไหนเป็นขี้มัน
มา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  มีแกมันก็
แกมันก็เป็น
พ่นออกมาหน่อย
เอา มันก็เป็นอีเนี่ยอี
ดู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 
น่ารักอ่ะ เห็นไหมก็ออกมาเป็นอีเป็น
ดูดิขี้ติดตูดยาวยาว
อี ยาวยาวยาวแทงตรง
มัดไงอ่ะมันไม่เห็นได้เลยที่เขา
นี่ ฟัง เหมือนมันท้องเลยว่ะ
มันกินอ้วน อ้วนเหมือนน้อง
ปิดได้แล้ว
เดี๋ยว